เกลียดกูเกิน
นี่ค่ะ อันนี้เป็นขนมถั่วแปบนะคะ ถูกมากๆเลยคุณยายทำค่ะ ที่ชุมชนหัวตะเข้แห่งนี้
ค่ะ
3 ตัว 10 บาทนี่แบบนี้นะคะแล้วก็
อ๋ออันนี้
อ๋อ
สีนี้เนี่ย
อ่ะ
เห็นแล้ว
ก็จะเป็นสีแบบเขาเรียกว่าสี
คีบเลย เนี่ยนะ
ได้
ของดอกอัญชัน
น้ำตาลหน่อยค่ะ
อ๋อเลย
<laughs> เป็นสีของดอกอัญชันนะคะ
เนี่ยตรงนี้หน่อยค่ะ
อร่อยอร่อยเคยกินเปล่านี่ดูนะเนื้อแน่นๆเลย
อืม เนี่ยต้องนี่ค่ะถ้ามันจะหอมตรงนี้ค่ะเนี่ยงากับน้ำตาล
อร่อยมาก นอกจากอันนี้นะคะ ก็ยังมีตะโก้ด้วย
อืม
อันนี้ถั่วแปบนะ อันนี้ตะโก้3ตัว10ถูกมาก10 บาทเดี๋ยวนี้หาซื้อไม่ได้แล้วล่ะ แล้วข้างในนะคะ มันจะเป็นเนื้อแบบนี้ เป็นเนื้อแบบ
เผือกเป็นเผือกอะค่ะ
เผือกล้วนๆแบบนี้เลย แล้วตัวแบบใหญ่ๆอ่ะเผือกแน่นๆเนี่ยเดี๋ยวกินให้ดูนะ10 บาทถูกมาก
กินกึกกึกกึกกินกันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยนะเนี่ย
หอมหอมกะทิมากอ่ะ อร่อย
ไม่หายออกเกียร์แล้ว